วันนี้คุณชิสาติดภารกิจใช่ไหมแต่เธอบอกว่าเธอเนี่ยพาไปที่ศรีสะเกษมาไปทำเมนูพื้นถิ่นที่บอกเลยแซ่บแซ่บกับเมนูนี้ป่นไก่ใส่บักม่วงค่ะ
ใช่ อ๋อ
มาเด้อพี่น้องป้องไปมากินข้าวน้ำกัน มือนั่นเฮ่มือนี้นำเสนอหมู่แน่เฮ่เมนูที่มีชื่อว่าป่นไก่ใส่บักม่วงปาติโทเห็นภาพแล้วเป็นตาแสบอีหลีจ้า อุ้ยและเช่นเคยค่ะวันนี้ได้รับเกียรติจากรองนายกเทศมนตรีตำบลไพรบึงคุณพงษ์นภัสสุภาพรวมถึงคุณเชิงชายพงวันกำนันตำบลสำโรงพลันมาเป็นผชช <laughs> เป็นผู้ช่วยเชฟของชิสาจ้า บอกเลยนะคะว่าการทำเมนูนี้เล่นเอาเหมิดแพงเลยพี่น้อง มูเน่ เมนูนี้เริ่มแรกเราต้องย่างไก่เตรียมไว้ก่อนนะคะโดยไก่ที่ใช้เนี่ยต้องเป็นไก่สาวด้วยค่ะเพราะจะได้รสชาติที่อร่อยสุดๆแล้วถ้าย่างด้วยตานเท่าเฮ้เตาถ่านด้วยก็จะเพิ่มความหอมกรุ่นเข้าไปอีกค่ะ จากนั้นก็นำพริกกระเทียมหอมแดงที่ย่างไฟแล้วมาตำพอแหลกให้เข้ากัน แล้วก็ใส่ไก่สาวย่างลงไปทั้งตัว ตำตำตำแล้วก็ตำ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 จนกระดูกไก่ล่อนออกมาเลยค่ะ ใส่มะม่วงแก้วขูดฝอยลงไปเพิ่มความเปรี้ยวปริ๊ดตำไม่เข้ากันต่อด้วยการปรุงรสชาติ ไผมักแนวใดกับปรุงก็ตามนั้นเลยจ้าแต่อย่าลืมใส่ปลาว่ายน้ำมานาน <laughs> อย่าลืมใส่ปลาร้าด้วยนะจ๊ะเพิ่มความนัวนิดหนึ่งเติมน้ำสะอาดนิดหน่อยแหมเพิ่มความฉ่ำให้ป่นของเราแค่นี้ก็ตักเสิร์ฟได้เลยจ้า
ลาชิมแล้วค่ะ เนื้อไก่ที่เอามาใส่มันคือเอกลักษณ์เลยเพราะว่ามันจะมีความหนึบของไก่บ้านจริงๆ นี่คือเมนูอาหารโบราณของกลุ่มชาติพันธุ์เขมรอำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษนะคะเชื่อว่าใครที่ได้ลองทานดูแล้วเนี่ยจะต้องประทับใจแล้วก็ต้องชอบแน่นอนมีโอกาสแวะมาทานกันที่ศรีสะเกษนะคะวันนี้ขอแซ่บต่อก่อนนะคะ
คุณผู้ชมแม้ชิสาจะเป็นคนศรีสะเกษแต่ก็ตื่นเต้นกับการได้เรียนรู้วัฒนธรรมที่แตกต่างของชาติพันธุ์เขมร1ใน4เผ่าไทยศรีสะเกษในครั้งนี้โดยเฉพาะเมนูป่นไก่ใส่มะม่วงบอกเลยแซ่บไม่มีวันลืมจ้า
ของดีพื้นถิ่นหากินยากที่
โอ้
จะงั้น
จะงันจะงันจะงัน
จะงั้น
จะงัน
จะงั้น
ทำไมไม่เตรียมกันก่อนนะ
<laughs>